สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับจะเจอกันในวันอังคารที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกลางสัปดาห์มีศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้คอบอลได้ลุ้นได้เชียร์รับชมกันนะครับหลายคู่เลยผมพยายามจะเลือกสองเกมมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับเลือกเกมที่มั่นใจที่สุดในแต่ละวันมาฝากคอบอลนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะก็เหมือนเดิม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับคอบอลแฟนบอลสามารถเข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวทักทายกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามารับทัศนฟุตบอลเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับมีแอดนำหน้าด้วย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ผมเลือกเกมอินเตอร์มิลานกับเบนฟิก้านะครับเลือกคู่นี้เป็นคู่หลักมาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากคอบอลจะเล่นกันในช่วงตีสองตรงกลุ่มนี้อินเตอร์มิลานมีอยู่หนึ่งแต้มส่วนเบนฟิก้ายังไม่มีแต้มนะครับ เจอกันเมื่อปีแล้วรอบแปดทีมอินเตอร์มิลานก็ผ่านเบนฟิก้ามาได้ฟอร์มหลังของทั้งคู่อินเตอร์ชนะซาแลนิตาน่ามา สี่ศูนย์ ในเกาโชนะครับส่วนเบนฟิก้าก็ชนะปอร์โตในศึกฟุตบอลทางด้านโปรตุเกสมาเหมือนกันหนึ่งประตูต่อศูนย์น่าจะขนดาวดังลงมากันครบโดยเฉพาะทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับแนวรุกอย่างลาตาโรมาร์ติเนสทางด้านมาคัสตูรามตรงกลางบาเลล่ามากีทยานพวกนี้พร้อมลงหมดแนวรับก็จะมีดุมฟิตมีดีมาโก้แล้วก็รวมไปถึงบาสโตนี่นะครับผมมองไปที่อินเตอร์มิลานเลยนะครับเป็นรองแชมป์เก่าระบบทีมฟอร์มยังยังเหมือนเดิมครับการขึ้นเกมของดุมฟิตและก็ดีมาโก้ทำให้แผงมิดฟิลด์แล้วก็เกมรุกกันเล่นง่ายขึ้นผมมองว่าทั้งลาตาโรมาร์ติเนสแล้วก็มาคัสตูรามวันนี้น่าจะผลงานดีแล้วที่สำคัญวันนี้ได้เล่นในบ้านเกมที่แล้วไล่ตามตีเสมอโซเซดัดในช่วงท้ายเกมเพราะฉะนั้นวันนี้เล่นในบ้านห้ามพลาดสำหรับทางด้านอินซากี้ครับวันนี้ซื้อใจเกมในบ้านแล้วก็เกมรุกของอินเตอร์มิลานเลยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงว่างูใหญ่น่าจะผ่านเบนฟิก้าไปได้ส่วนอีกหนึ่งคู่ไปกันที่เกมระหว่างลองกับอาร์เซนอลลองเป็นรองแชมป์ลีกเอิงเมื่อปีที่แล้วผลงานปีนี้ไม่ดีทั้งลีกเอิงแล้วก็รวมไปถึงในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นน้องใหม่อาร์เซนอลเกมที่แล้วก็บุกไปชนะทางด้านพีเอสวีมาได้นะฮะส่วนลองนัดล่าสุดชนะสตาร์บุกในลีกเอิงฝรั่งเศสชื่อชั้นดีกว่าครับแล้วก็เรื่องประสบการณ์ลองเองเป็นน้องใหม่ที่ไม่ค่อย มีประสบการณ์ในเวทีนี้ผมว่าอาร์เซนอลเองถึงไม่ว่าจะไปเยือนไปเยือนลองในสภาพทีมปีนี้ที่ไม่ดีผมเชื่อว่าแนวรุกที่มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะแล้วก็อาร์เตต้าน่าจะเน้นเป็นพิเศษนะครับก่อนเบรกทีมชาติถ้าเกมนี้ชนะก็จะเป็นหกแต้มผมเชื่อว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลน่าจะบุกไปเก็บสามแต้มได้นะครับสองคู่แชมเปี้ยนลีกวันนี้ครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานแล้วก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลน่าจะเข้าวินด้วยกันทั้งคู่อยากรับทัศนะเพิ่มเติมหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันอย่าลืมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ